หมวดอ๋อขอแจงเหตุที่ไม่รีเทิร์นแอฟ ทักษอรแม้เคยคบกันมานาน 13 ปี แม้ว่าตอนนี้ครับแอฟ ทักษอรจะครองตัวเป็นโสดไม่มีใครเข้ามาครับจนหลายคนครับก็ยังคงเชียร์ให้แอฟ ทักษอรและหมวดอ๋ออดีตคนรักครับกลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้ง จากความสัมพันธ์ในอดีตของทั้งคู่ครับที่ดีต่อกันมาตลอดเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันที่ทั้งสองคนครับก็ยังคงรักษามิตรภาพที่ดีอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามครับแม้จะมีเสียงเชียร์อื้ออึงหนาหูครับหมวดอ๋อครับก็ได้ออกมาเผยชัดๆผ่านอินสตาแกรมตนเองว่า ตนเองและแอฟคงไม่ได้กลับไปรักกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ทั้งนี้ครับหมวดอ๋อเผยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของตนและแอฟไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราทั้งคู่เป็นพี่น้องกันและเป็นเหมือนคนในครอบครัวกันมาตั้งแต่เด็กถึงปัจจุบันตนก็ต้องขอขอบคุณทุกเสียงเชียร์ด้วยตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ตนคบหากับแอฟแอฟเองเสียใจมามากตนไม่อยากเห็นน้ำตาของแอฟอีก อีกอย่างแอฟเป็นนางฟ้าเหมาะสมที่จะอยู่ด้วยกันกับนางฟ้าตัวน้อยอย่างน้องปีใหม่2คนที่สุดแล้ว อย่าลืมกดติดตาม super star dara กันนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารการอัปเดตของวงการบันเทิงแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกัน